สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พระเก่ามานะครับเป็นพระเก่าเป็นพระเลี่ยมเก่า นะครับ เก่าจริง เป็นออกโซน เนื้อดิน นะครับ แต่พระชำรุด นะเนื้อดิน ก็ ถ้าจะตีลงจะตีลงทางไหนได้ นะครับเพราะว่าเกจิอาจารย์ อย่างนี้ก็ ใส่ภาคกลาง นะครับ คือบางทีพระผมก็ไม่แน่ใจที่เหมือนกัน รู้แต่ว่าเก่า นะครับเป็นดินนี่แหละเป็นเนื้อดิน นะครับดูฮะดูงานเลี่ยม นะครับถ้าจะตีลงทาง หลวงพ่อโหน่ง หลวงพ่อโหน่งพิมพ์นี้มีเปล่า นะครับ หรือจะตีลงทางปู่บุญ นะครับก็ตีได้หลายที่ครับตีได้หลายที่แต่ก็ เอาเป็น พระเนื้อดินเก่าดีกว่า นะครับคิดว่ามาส่อง ธรรมชาติความเก่าให้ดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ นะครับพระเขาเก่า นะครับพระเขาเก่าแล้วก็ ดูมีธรรมชาติ นะครับดูมีธรรมชาติดูแล้ว เขาเรียกว่าไง มันดี นะครับ เสียดายชำรุดนะครับเสียดายชำรุดพระเขามา อย่างนี้ นะครับเลี่ยมทองมาเก่าด้วยนะครับเลี่ยมทองเก่ามานานมากแล้วล่ะ นะครับเขาเลี่ยมเก่ามานานมากแล้วเห็นแผ่นข้างหลังไหมครับแผ่นข้างหลังนี่ แตกหักยับเยินเลย นะครับก็ ถ้าถามว่าตีลงทางไหนผมขออนุญาตไม่ตีแล้วกัน นะครับ แต่เกจิองค์นี้เก่าแน่นะครับน่าจะ24กว่า นะครับ24กว่า นะฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะตีลงทางไหนเหมือนกัน ปู่บุญพ่อโหน่งอะไรประมาณนี้มั้ง นะครับก็เป็น พระสมเด็จเนื้อดินเก่า นะครับ อ่ะก็คิดว่าผมเอาความเก่ามาส่องให้ดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับสวัสดีครับ